งามคัก เก็บเอาจักหน่อยก่อน Schafgarbe พี่น้อง รสชาติเพิ่นจะออกเผ็ดๆจักหน่อยแล้วพี่น้องจ้านี่ เผ็ดๆจักหน่อยข่อยมักเอาไปกินกับป่น กับน้ำพอกน้ำพริก อืม เอาจักหน่อยก่อน ขึ้นใหม่ เป็นผักที่กินสดเด้อพี่น้องจ้านี่นะ มันออกนำไร่นาจั่งซี้ล่ะนี่ผักอันนี้ เก็บเอาผักอย่างเล็กละน้อยพี่น้อง นี่ดอกเพิ่นนะ ดอกเพิ่นสิเป็นสีขาวๆนะ อืม Schafgarbe ภาษาเยอรมันพี่น้องกินได้พี่น้องจ้าเก็บไปกินโลดบ่เบีย อืม อืมเพิ่นมักออกนำทางไร่ทงนาจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ อืม อืม เอ้าคือจั่งฝนสิรินนี่อืม มึงผักอันนี้ก่อน ผักอันนึงเนี่ยสิได้เก็บ อันนี้ก็กินได้นี่พี่น้องเอาไปลวกนี่อีหยังบ่ละชื่อเพิ่นก็ลืมนี่ กินได้นี่ นี่เอาไปลวกนี่ นี่ เอาไปลวกกินได้เด้อพี่น้องนี่ผักตัวนี้นะนี่ อืม ผักลิ้นปี่บ่นี่บ่แม่นผักกาด กาดน้ำอืม หาเก็บผักไปลวกจักหน่อยก่อนพี่น้องได้ผักหยังก็เอานำไร่นานี่แหละ บ่ค่อยมีแล้วเด้ผักหยังอ่างหญ้าก็ได้เดี๋ยวนี้ นี่ เอาไปลวกโอ้ยเดี๋ยว อืม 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 ผักอะไรกินได้เก็บหมดยายเม อืม ไข่นกไข่นา ฝนรินเหรอ อันนี้มันผักขมนี่นี่เนาะผักขมบ้านเฮานี่เนาะพี่น้องนี่ข้อยว่านี่เนาะเพิ่นมาออกซ้อนกันนี่ หอมเกลี้ยงบ้านเฮา อืม มาเก็บไปลวกกินกับแจ่วกันพี่น้องจ้ะ โอ้ยฝนตกลิ้น เออเวียกมาเขาก็เลยมาเลยเบิ่งหาเก็บผักไปลวกกินกับป่นกันนะพะนะ แข่งฝน มาที่แรกก็ยังพอหน่อยๆนี่ นี่ผักลิ้นปีนี่แก่แล้วนี่ อืม แบล็คเบอร์รี่ งามแท้ ถุงมือบ่ได้ใส่ กำลังสมๆซ้ำนี่ สุกสุกห่างๆเนาะ พอได้สุกคัก อืม พุ่นนะ งามแท้นี่ เก็บบ่ได้ไวดอกหมากอันนี้พี่น้องต้องเก็บช้าๆ กำลังสิสุก แบล็คเบอร์รี่พุ่นนะ หลายโพดกำลังเริ่มสุก อืม อืม ไปเฮ็ดดอกเฮ็ดแยม อุ๊บ นี่ กำลังสิเริ่มสุก เอาโอ้ยปักมือพี่น้องจ้าน้ำ บ่ได้ใส่ถุงมือ เดี๋ยวไปหาใส่ถุงมือซะก่อน กำลังเฮิมๆกินกับพริกเกลือก็แซ่บอืม หาเลาะเบิ่งยังยังยังบ่สุกคักพี่น้อง นี่ กำลังเฮิมๆนี่เก็บไปกินกับพริกเกลือ หาเลาะเบิ่งผงเพิ่นสุกคักๆว่าซั่นเพิ่นยังบ่ได้สุกอยู่นี่ จังสิเริ่มสุก อืม นี่เขาเก็บได้อยู่นี่ อืม เก็บยากเด้ อืม โอ้ <laughs> เกาะเสียเฮา นี่ไปกินกับพริกเกลือ โอ้ย อันเว้าก็เว้ายาย แม่ย่าข่อย แม่ว่างบ่พะนะ ไปหาเก็บแบล็คเบอร์รี่หรือเอ่ออิหยังก็ เออแบล็คเบอร์รี่นี่แหละแล้วก็ สตรอเบอรี่ป่ามาให้ยายแหน่พะนะเพิ่นก็มักกินจั่งซั้นเนาะ คือบ่ไปหาซื้อเอาหั่นดอก ซื้ออิหยังบ่อึดบ่อยากอยู่ป่าเพิ่นว่า เพิ่นเห็นเก็บมาให้แหน่เด้อเพิ่น ทันได้สุกไปเพิ่นดอกก็เลยมาเลาะเบิ่งยายให้ยายพี่น้อง เรามักเอาไปเฮ็ดแยมดอกกับแม่ป้าเฮาผู้เฒ่าเนาะบ่มีแนวสิเฮ็ด ดอกเฮ็ดแยมเล่น คนเล่นอยู่หั้นแหล้ว นี่ก็ว่าสิไปเบิ่งอั่นสตรอว์เบอร์รี่ป่าให้เลานำเป็นซั่นพี่น้องพู้นนะ อือ สิมีบ่มันสิบ่วายเบิดแล้วบ่ โอ้ ถุงมือบ่ได้ใส่ ใส่มันก็เกาะคือเก่าแหล้วพี่น้องมันเป็นถุงมือยาง เว้าแล้วก็ได้อื้อ อืม สิได้ส่ำใดบุโอ้โอ้โอ้ อืออือ อยู่ในในพู้น พู้น อืม ผลไม้ ข้างทางพี่น้องมันออกหลาย อืม ไม่บอกหูหน่อยฟรี ไปเฮ็ดเป็นเฮ็ดแยมพี่น้องไป แม่ป้าเฮ็ดกับแม่ย่าเลาเฮ็ด ทำแยมพู้นน่ะ แต่ลูกใหญ่ๆ ปาด แยงปลาสู่เบิ่งเสียงนกก็ม่วนม่วนพี่น้องได้ ได้บรรยากาศคักแน่ให้อื้อ แต่ลูกใหญ่ๆ ผลไม้ป่าพี่น้องจ้า หลายคือหยังพี่ ข้อยเฮ็ดบ่เป็นดอกแยม มีแต่แม่ป้ากับแม่ย่าล่ะเลาเฮ็ดพี่น้องจ้า ข้อยเห็นอันหมากอิหยังก็ เอ่อ เอ่อ อิหยังก็ ที่เขาเจ้ากินเชอร์รี่เชอร์รี่น่ะเขาเจ้าเพิ่นก็เฮ็ดเดะ หมากเชอร์รี่ อืม เหี่ยโลดเหี่ยก็บ่เก็บดอกบ่อึดดอกอื้อ โอ้ยแต่ลูกใหญ่ๆพี่น้องจ้าใหญ่คักใหญ่แน่ อู้ ปานใส่ปอกใส่ปุ๋ยงามโพดงามโพพู้นเนาะ บ่เคยเห็นใหญ่ปานนี้จักเที่ย ถ้าลูกบ่ใหญ่ข้อยบ่เก็บเดะนี่พี่น้อง ถ้าเห็นลูกเพิ่นใหญ่ก็อ่อนซอนเนาะ อืม อืม แดง จนว่า สิโลนเลยนี่ บ่มีอิหยังมาเจาะเลย เด้อพี่น้องมาเก็บสตรอเบอรี่ป่านำยายแม่ อืม โอ้ยหลายคักปานดำนาบัดที่นี่พู้นน่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆพี่น้อง อืม อืม ปาดหลายคัก ตะอ่อนซ้อน งามเนาะ คุณพี่น้องจ๋าเป็นไง ปานนับหน่วยพุ่นเด้นี่พี่น้อง อื้อหลายคัก งามโพดงามโพพี่น้อง ได้บรรยากาศดีโพดพุ่นหลายหลายทายสู่เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ อันแดงๆดึงๆน่ะแม่นเบิดพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ป๊าดสิไปเก็บเบิดเนาะ หลายคักหลายแน่ พุ่นน่ะ อื้อเก็บอยู่แดดมันร้อนเก็บอยู่ร่ม อือ อื้อแม่นเบิด ของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋า อือ อีกแล้ว อืม ป๊าดหลายคัก พู้นน่ะ ป่าพู้นแฮ่งคักพู้น มีผู้ใดเก็บ แต่ยายแม่มาเก็บผู้เดียว อยู่ในป่าเนาะ เป็นป่าอึ้งตึงอยู่มีแต่อันเดียวพี่น้องพุ่น อือ โอ้หกพี่น้องจ้ะ หกคักหกเนี่ย ได้หลายเติบเด้ อีกจักหน่อยก็สิพอเนาะ เต็มถุงยางละ กลับขึ้นมาเก็บผงแดดๆนี่ เพิ่นอันหน่วยใหญ่กว่ากันแน่จักหน่อยพี่น้อง ลูกใหญ่กว่ากันนะ อืม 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 แม่นเบิด แดงๆแม่นเบิด <laughs> โอ้ น้ำ พอแล้วล่ะพี่น้องจ๋าได้หลายแล้ว ได้กวดหนึ่งหุ่นเลยนี่ อืม พุ่นน่ะ ทางหุ่นแห้งหลายคักหุ่นเข้าไปทางในหุ่น โอ้ บ่หวีบ่ไหว เบิดนี่ก็ได้เป็น ถุงกระสอบปุ๋ยพุ่นละพุ่นหลายคือหยังนี่ พอแล้ว <laughs> ได้ตั้งหลาย ได้กวดหนึ่งผู้นี้นี่หันไปกวนเพิ่นไปเฮ็ดแย้มนี่พอแล้ว อืมได้หลายเติบพี่น้อง